การสาธิตการถักไม้กวาดก้านมะพร้าว จ้าวัสดุ ลนไฟ ตอนนี้มัดเรียบร้อยแล้ว
เริ่มสานละบัดเนี่ย
เข้าสู่การสาน การถัก เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มบ่ เฮาได้นับพร้อมบ่ จั่งใด
เก้า
กะเอา
เฮ็ดอันกำใหญ่หลายบ่งามมัน
เฮ็ดกำใหญ่ก็บ่งาม
มันหลุดง่าย เวลาเอาไปกวาด หมุนเข้าหากัน
เทื่อละสามก้านเนาะ พอดีเนาะ สามก้าน
ถ้ามันน้อยก็เอาสี่
ถ้าใหญ่หลายมันก็สิใหญ่อุ้มลุ่ม มันก็สิบ่งาม นี่จ้ะ
กวาดไปมันก็สิหล่นไปนำ
เอาสาม เอาสี่
คันมันกำน้อย ถ้ามันน้อยหลายก็เอาสี่ ก้านใหญ่ก็เอาสาม เวลา
ถักจั่งซี้แล้วก็พันๆ เตะ
เออ หมุน
หมุน หมุนให้มันอ้อมบ่ อ้อมเบิดจักอ้อมมาที่นี่จักรอบ
หมุนให้มันติดกัน หมุนให้มันติดกัน แล้วก็ดึง มันสิบ่ได้ห่างเวลา นี่หยัง
ถักไปเรื่อยๆ ถักให้มันยาวเทื่อเดียวเลยเต
เออ มันได้สองรอบ มันจะได้นี่
หรือว่าเฮ็ดเทื่อละอ้อมก่อน
แนวเดียวชั่วสิเลี้ยว นี่ก็หมุน
หมุนไป หมุนไป อันหนึ่งใช้เวลาโดนบ่
โดน
ซั่วสิอ้อม ซั่วสิอ้อมหมด บ่เปลืองเนาะ ในกองนี่ประมาณอีกสองสามอันได้อยู่บ่ ได้บ่ สามอัน
สามคัน
สามคัน จับ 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 จับสาม จับสี่ อันใดก้านน้อยเฮาก็จับสี่ อันใดก้านใหญ่เฮาก็จับสาม ถ้าเฮ็ดใหญ่มันก็บ่งาม
ชั้นแรกนี่เฮาเอาสามก่อน
ชั้นแรกสาม
ชั้นที่สามค่อยเอาสี่ สี่ตลอด อันนี้
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเตะ
มันสิ
กีบมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
กะเอามัน พอกับบ่หนาบ่นี่
พออ้อมไปนี่ก็หมุนหมุน
ยังบ่ทันถึงเฮาก็
แล้วก็หมุน
นี่อีก
เฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นตึงๆ บัดนี้ มันสิตึงหม่องใด
เฮ็ดจั่ง อีกชั้นหนึ่งพู้นแหล้ว
ต้องเฮ็ดอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเบิ่ง หมุนไปเรื่อยๆ ซั่วสิได้แต่ละอันน่ะ ใส่ฝีมือ คือบ่ใส่ถุงมือ มันจับบ่ดี
มันทิ่มปลายนี่ ปลาย
บ่เจ็บมือ
ปลายนี่มันทิ่มถุงมือ มันรำคาญ
ใส่สี่แต่บัดนี้
มันน้อย มันน้อย
ก้านมะพร้าวมันน้อย
ก้านใหญ่เฮาก็ใส่สาม ก้านน้อยเฮาก็เอาสี่
นั่งถักอยู่จั่งซี้ละว่าเต มื้อหนึ่งได้จักอัน ได้นับบ่
ปวดตะคอนั่นแหล้ว
มื้อหนึ่งได้จักอัน
คัน
แม่นจะคัน
เป็นโหลไปแล้ว
มื้อหนึ่ง 12 13
คันบ่นอน คันบ่นอนพักผ่อน
หมุนอีก
มันก็มาผูกนี่ติดกัน
อันนี้คือสองรอบแม่นบ่
มา
นี่ก็มัดไว้อีก ใส่ลวดไว้ ใส่ลวดมัดนำ มันสิเป็นจุ่มๆ เป็นโป่งๆ นั่นๆๆ ต้องมัดไว้นำ หน้าคนทำ การเฮ็ด เป็นตาหลุดบ่ บ่เป็นตาหลุดดอก เพราะว่ามัดลวดอย่างดี ก็เก็บรายละเอียด
ต้องมาจ่อง ดึงลวดไว้นำ
ต้องจ่องไว้นำ บ่ให้มันหลุดแม่นบ่ จ่องเป็นระยะระยะบ่ ต้องจ่องลวดไว้นำ อันนี้ก็ต้องจ่อง จ่องลวดไว้ เฮ็ดให้มันท่อกัน มันสิบ่งาม เพราะเฮาสิมาจ่องไว้อยู่ข้างล่างอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้คือรอบแรกเฮ็ดจักรอบ
อีกรอบหนึ่ง
เฮ็ดสองรอบบ่ อ๋อเฮ็ดสองรอบ
แบบนี้เราก็จะซี่ตลอด
ในอีก EP หนึ่ง บัดที่นี้สิเริ่มรอบสองมาที่นี่ เริ่มรอบสองในการถัก สิใช้เวลาประมาณเท่าใด ผ่านไปแล้ว10กว่านาทีแต่ละอัน มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งประมาณได้ เป็นโหลอยู่12อัน13อัน แล้วแต่ความขยันแม่นบ่ <laughs> เมื่อใดเมื่อยมือกะปวดหลังปวดข้อกะนอนพักก่อนแม่นบ่
แล้ว
อันนี้เป็นเริ่มรอบสอง รอบสองก็เฮ็ดคือกันเนาะ
กุ้ง อ่า
อันน่ะ ก็ถักคือกันใส่ซี่บัดนี้เตะ
อืม
ใส่สี่เส้นบัดทีนี้ใส่ก้านมะพร้าวใส่สี่เส้น เราก็ถักไปเรื่อยๆถักไปเรื่อยๆ ถักแบบเก่า ให้มันได้ประมาณอีกสองรอบเนาะ ได้ประมาณอีกสองรอบ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกัน เกี่ยวกันเกี่ยวกัน ได้นี่ใส่จัก เมตร2 เมตรบ่
2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่ง
ครับนี่มันนำกับ ยาวนี่แล้วล่ะ
แต่ละอันแม่นบ่
อืม ต้องหุ่มนำ
หุ้มข้างล่างนี่แม่นบ่หุ้ม
อืม
ด้ามจับนี่ ถักไปเรื่อยๆจ้ะถักไปเรื่อยๆสองรอบคือเก่า ถักไปถักมาก็ถักเร็วกว่าเก่าพู้นหมุนเอาหมุนเอาเลย พอสิถักแล้วโอ้ยพู้นน่ะนั่งก้มนั่งเฮ็ดอยู่พู้นน่ะจ้าพู้นน่ะ <coughs> ปวดข้อปวดหลังหมดแล้ว
พู้นแหล้ว
ซั่วสิแล้วแต่ละอันเนาะ ตีเป็นครึ่งชั่วโมงไปเลยแต่ละอัน อันนี้เราก็ได้รอบหนึ่งแม่นบ่นี่ อันนี้เอาจักรอบนี่ปู่
ฮะ
เอาจักรอบนี่
พอแล้วนะ
อันนี้พอแล้วแม่นบ่ อันนี้รอบเดียวพอ มาที่นี่ เราก็สิมาพันคือเก่า มาตึงไว้ ยึดไว้ให้มันอยู่ บัดทีนี้ เป็นแล้วบาดนี้ นี่จ้า ก็หาอุปกรณ์ หาลวดมามัดอีกเทื่อหนึ่ง ตึงไว้บ่ให้มันหลุด นี่จ้า ก็สิแล้ว ต้องใส่ความอดทน
แน่น มันแน่น แน่น
ใส่ความแข็งแรงของมือพร้อมนะ เพิ่นต้องหมุนให้มันแน่นๆ เกี่ยวเข้าอีก เป็นตะหลุดแท้ นั่นมันออกมาทางนอก เป็นตะหลุดบ่ นี่จ้ะ มัดเกี่ยวกับลวดอีก มัดตึงกันไว้กับลวด
นี่
ด้าม ต้องใส่สายตาเพ่งเล็งพร้อม
นี่
บ่เข้าติ แน่นโพดเลยบ่เข้า ตัวนี้เป็นรอบที่สองแล้ว รอบที่สองก็พอ ฮึบ ปลาเขา เฮ็ดแน่นโพดเต
มันแน่น
เชือกมันตึงบ่ได้ ต้องใส่ตัวช่วย ต้องใช้ตัวช่วย ต้องถัก ถักให้มันล้อม ตึงไว้สี่มุมบ่
อืม
ตึงไว้สี่มุม ดึงจองกันไว้ เฮาคือบ่เฮ็ดเป็นอันนั้น เป็นแปๆ แหม
แปๆ มัน
มันเฮ็ดยากกว่ากันบ่
มันก็บ่ยาก คันมันสิเฮ็ดนั่นมันฟ้าว
อันนี้เฮ็ดง่ายกว่า
มันกวดบ่ดีอันนั้น
เออ มันเป็นยาวๆ เนาะ มันต้องกวด
นั่นแหละ
เอามีดกระทุ้งกระทุ้งปลายไม้กวาด ปลายมะพร้าวมันท่อกัน ยามนั้นเฮาก็สิมามัดเด้บัดนี้ เฮาก็สิมามัดตรึงมาที่นี่ เออ <laughs> นี่ ทำการมัดแล้ว สานนำเต
แล้วอันนี้ก็สิสาน ก็แบบนี้
นี่เป็นการตึงๆ เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสานในคลิปต่อไปจ้ะ นี่ จะเป็นการสานแบบที่นี่ กว่าสิแล้วเนาะ แต่ละอันเนาะ โอ้ นี่สานแล้วเฮาก็พันกันไปจ้า นี่ เฮ็ดเป็นตาให้มันงามเนาะ เฮ็ดเป็นลายพร้อม รับประกันเดือนหนึ่งบ่หลุด
20 บาท รับประกันเดือนหนึ่ง
คุ้มค่า คุ้มค่า อันนี้คือสั้นแท้บัดนี้เชือก พอบ่เชือก ต่อเห็นบ่ มีการต่อพร้อมนี่ แต่ละอันนี่ก็ปาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เกือบ 30 นาที นี่ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดพันพร้อม นี่จ้ะ ต้องใช้เวลาแต่ละอัน ปวดหลังปวดเอว คุ้มค่า อันนี้ ตอนนี้เพิ่นจะเฮ็ดไว้ไปใส่สอยดาว เฮ็ดใส่สอยดาว บัตร 20 บาท คุ้มคือหยังนี่จ้า สานขึ้นไปเรื่อยๆ จ้ะนี่ ปีกงามบ่เนาะ รอบนี้เนาะ สานไปเรื่อยๆ เบิ่งพุ้นน่ะ เก็บรายละเอียด บ่ให้อันปลายบักพร้าวมาแทงมือพร้อม ด้ามมันนี่ เฮาเหลาอีกบ่นี่ปู่ จั่งใด
ฮะ บ่
ส่ำนี้บ่ ขูดออก บ่ให้มันนั่น ปักมือก็พอ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ผู้ที่ไปกวดพุ้นแหล้ว อยากเหลาใหม่ก็ได้ แล้วผู้ไปกวด ผู้ใดไป
พุ้นน่ะ พันเก็บรายละเอียด งาม งามแล้ว บ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายเนาะ เฮ็ดพอดีพอดีกว่า
กำลังพอดีแล้วนี่
ด้ามน้อยด้ามใหญ่ก็แล้วแต่ไม้ เฮาสิตัดมาได้นี่ ด้ามน้อยๆ กวดก็งามเด้ คนสมัยใหม่นี่เฮ็ดบ่เป็นดอกเนาะ เบิ่งทรง
แต่ละเข็มนี่
มันได้เข็ม มันต้องหัด ต้องเฮียน ค่อยสิเฮ็ดเป็น ก็สิแล้วแต่ละอัน อันนี้หัดโดนบ่นี่ ของปู่ หัดโดนบ่
ปู่หัดบ่โดน
เด้
ผู้อื่นยังหัดโดน แล้วก็มา นี่มาเฮ็ดเป็นช่อง
ผู้ใดอยากหัดนี่ก็เบิ่งตามคลิปเลยนี่ ทุกขั้นตอน ไม่มีกั๊ก
นอกจากสิขี้คร้านมัน
แม่น <laughs> นอกจากสิขี้คร้านตักซื้อเอา 25 บาท อยู่ตลาดเขาขายเท่าใดหนิ ว่ามัน 40 50 พุ้น
อันนี้มัน 70 60 พุ้นเด้นี่
ติ ถ้าซื้อแม่นบ่
เออ ถ้าซื้อ โอ้ 60 พุ้นแหละ
พุ้นน่ะ ทั้งต้นทุน ทั้งวัสดุอุปกรณ์ในการใช้ พุ้นน่ะ 70 80 พุ้นละเนาะ อยู่ในร้านขาย
พุ้นแล้ว
บางอันเขาก็ใส่ก้านมะพร้าวหน่อยๆ นึงเนาะ เฮ็ดแปะๆ แลบๆ นึง
อันนี้ 20 บาท
อันนี้เฮาเฮ็ดใส่สอยดาว จัดเต็มเลย ถือว่า
20
ใหญ่เติบอยู่นี่
กวดจนวิ่นแล้ว
กวดจนอันก้านมะพร้าวนี่หลุดออกเลยนี่ หัวหลุดหัวหล่อนออกมานี่ กวดไปกวดมา ด้ามมะพร้าวมันก็สิเป็นอันแหลมๆ เข้า แหลมเข้า ตู้เข้า ตู้เข้า ยามเฮาสิไปใส่ เฮาก็ต้องตัดก่อน มันค่อยสิกวดง่ายเด้ นี่ เห็นบ่ กว่าสิแล้ว เก็บรายละเอียดพันก้าน พันก้าน
เฮาผูกนี่แล้วแต่ผู้ อันเน็ตนี่ผูกจั่งใดก็ได้
ให้มันอยู่ อันนี้สิแล้วแล้วบ่นี่ อันนี้จะเป็นขั้นตอนเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะนี่ ลนไฟบ่ให้มันหลุด ถ้ามันเกินมา เฮาก็เอามีดแตะๆ เข้า ให้มันเพียงกัน นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้
นี่
เรียบร้อยแล้ว เบิ่งลักษณะจ้าก่อน หมุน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  เรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะจ้า ไม้กวาดก้านมะพร้าว ถักเสร็จให้ดูในขั้นตอนเดียว แด
จักนาทีบ่
นี่ ประมาณกาไว้นี่ เกือบครึ่งชั่วโมง เนี่ย หนึ่งอันนี่ถักเกือบครึ่งชั่วโมง ก็สิได้แต่ละอันเนาะ นี่นะจ้า นี่ นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ชมคลิปแล้ว
แรงสิได้คนไปส่ง